สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์มะนาวนะคะ เป็นเซลล์ประจำเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ วันนี้มาเจอนาวนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ มาขายรถอีกเช่นเคยนะคะ มาแนะนำรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ ให้แฟนเพจของรถบ้านน้องปายรู้กันไปเลยว่าเต็นท์นี้มีโปรโมชั่นอะไร โปรโมชั่นเด็ดมากแค่ไหนนะคะ เริ่มเลยโปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ใช้เงินออกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถทุกคันนะคะ ออกรถแค่1,000 เดียวนะคะ บริการหลังการขายมีอะไรบ้าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเคลียร์ทำความสะอาดขัดสีให้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ที่มอบให้ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 12 เดือน คือยาวมาก ไปเต็นท์อื่นบอกก่อนนะ ไปเต็นท์อื่นมีแค่ 0% 6 เดือน แต่มาหาเรา 0% 12 เดือน ยาวนานมากนะคะ ช่วยลูกค้าลดไปได้หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ อย่างนี้ไม่ควรพลาดนะคะ คิดถึงรถมือสอง คิดถึงเต็นท์รถบ้านน้องปายนะคะ ใครสนใจรถรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ว่าอยากให้วิดีโอรถอะไรนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวนาวพามาชมก่อนนะคะ แต่กล้องแพนเข้ามานะคะ ตรงนี้นะคะ นาวมารีวิวรถคันนี้นะคะ โอ้โห สวยมาก สีแดงนะคะ จะถูกจะแพงนะคะ เอาแดงไว้ก่อนนะคะ คันนี้ Mazda3 เครื่อง 2.0 นะคะ ตัว S Sport นะคะ 2.0 S Sport นะคะ เป็นรถปี 2014 นะคะ ลงแม็กใหม่ยางใหม่ รถพร้อมใช้แล้วนะคะ คือสวยมากนะคะ สีแดงสดๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ เป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงนะคะ ไม่ใช่รถหลายเจ้าของนะคะ ตากล้องแพนอยู่นะคะ แดงนี่แดงจริงๆค่ะลูกค้า แดง คือจะบอกว่าสีแดงของ Mazda เป็นแดงพิเศษของเขา ซึ่งถ้าลูกค้าจะซื้อ Mazda3 เนี่ย ถ้าเข้าไปที่โชว์รูมเนี่ย สีแดงต้องเสียเงินเพิ่มนะ นี่เลยมาคันนี้เลย เดี๋ยวนาวบอกราคาทำโปรโมชั่นนะคะ ตากล้องแพนเข้ามานะคะ ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ ตะเข็บแดงนะคะ เบาะหนังดำตะเข็บแดง พวงมาลัยนะคะ ตากล้องแพนเข้ามาด้านนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงปรับคลื่นวิทยุได้นะคะ รับสายโทรศัพท์โทรออกตรงนี้ได้เลยนะคะ เชื่อมบลูทูธแล้ว ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ท เป็นตัว Engine Start แล้วนะคะ คือตัวท็อปสุด คือตัว S นะคะคันนี้ จอนะคะ จอ touch screen นะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าจะปรับตรงนี้ได้ดูเลย เหมือนเบนซ์เหมือน BM มากนะคะ ปรับตรงนี้กด Home นะคะ กด Home มันก็จะลิงก์ไปด้านหน้านะคะ หมุนได้เลยนะคะ ลูกค้าหมุนได้เลย เลือกได้เลยเวลาขับรถไง มันก็อำนวยความสะดวกสบายให้ลูกค้านะคะ แอร์ได้แอร์ออโต้นะคะ แอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ สวยมากคันนี้นะคะ ไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ใครที่กำลังมองหา Mazda 3 นะคะ ราคาถูกๆนะคะ นาวแนะนำคันนี้นะคะ ท่อดีเลย ท่อเจ้าของเดิมแต่งซิ่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เซ็นเซอร์นะคะ ลูกค้า เวลาถอยนะคะ ก็จะแจ้งเตือนเรานะคะ สำหรับคันนี้เป็นป้ายต่างจังหวัดไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราตรวจย้ายเป็นกทมให้นะคะ ได้ป้ายใหม่หมวดใหม่รันตามขนส่งเลยนะคะ นี่คันนี้ที่นาวพามาดูสวยไหมคะ ถ้าสวยนะ ตอนนี้มีจองออนไลน์แล้วนะคะ ลูกค้ารีบโอนจองจับจองได้เลยเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่าย ๆนะคะ ตอนนี้ขายออนไลน์ขายดีมาก ลูกค้ากลัวโควิด ไม่กล้ามาไม่เป็นไรไม่มีปัญหาจ้า ไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงที่บ้านลูกค้าเลยถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เตรียมเอกสารให้พร้อมเดี๋ยวไฟแนนซ์วิ่งไป เพียงแค่ลูกค้าโอนเงินมาจองคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคานะคะ ปกติตั้งไว้อยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ แต่วันนี้เราเอามาทำโปรโมชั่นนะคะ เหลือแค่ 489,000 บาทค่ะ โอ้โห ราคาว้าวไหมคะ ถ้าว้าวต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกันเลยนะคะ ราคาแค่ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละประมาณ 8,000 กว่าบาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 9,000 เท่านั้นเอง เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เลย ไม่เหมือนป้ายแดงนะ เดินเข้าไปหาเขาต้องถูกเงินดาวน์ไปด้วยนะ แต่อันนี้ไม่ต้องนะคะ ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ 1,000 บาท ใครสนใจคันนี้ฝากชื่อเบอร์โทร ID ไลน์ไว้นะคะ ฝากชื่อเบอร์โทรไว้ได้เลยนะคะ แล้วใครอยากดูรถอะไร อยากให้รีวิวรถอะไร คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะคุณพี่นะคะ หรือโทรติดต่อนาวนะคะ เบอร์ 0657711999 นะคะ หรือแอดไลน์นาวนะคะจำง่าย k.now02 นะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือติดต่อ inbox เพจได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ